ความจริงเหมือนกูไม่ตื่นเต้นเลยใช่ป่ะเพราะว่ากูมาฟังเสียงมันแล้วเมื่อวานเราก็ไม่กล้าไปเร่งคันเร่งเยอะไงเดี๋ยวเสียงแม่งดังคนเขาด่าเอาแล้วถ้าเกิดถอยออกจากซอยบ้านมาแล้วมัวแต่ดับอย่างนี้นะมึงเจอป้าฆ่าแน่
What up, yo? เชลเชื่อดูเด้ Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
I'm a rotation.
Oh shit. Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
Gary Craft.
สวัสดีครับ DJ Sport in the house.
วับวับ วับ มันมานั่งห้องแอร์นู่นไป เอากลับได้เลยเปล่า นี่ มาเดี๋ยวจะพามาดูเรื่องตื่นเต้น สายไฟมันยังไม่ทำนี่ไงที่ว่า ทำไรอ่ะ กล่องฟิว อย่างนี้บอกฟิวเราต้องแอบแอบป่ะ นี่ นี่ยังไม่เรียบร้อยนะอันนี้คือแบบชั่วคราว เหมือนคาบูนะคาบูนี่ยืมมาจากเครื่องนึง คาบูนี่ยืมมาจากเชฟบิ๊กบ็อกมาลองสตาร์ทก่อน แล้ว
ทำไมเครื่องมันอุ่นๆงั้นนะพี่
ไอ้นี่เขาลองทั้งวันไอ้เนี่ย แป๊บนึงนะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราได้ยินเสียงเลย
ติดหรือเปล่า
นี่ใส่พวกนี้หมดแล้วด้วยเนี่ย ชุดหน้าเครื่องเนี่ยคอมแอร์ปั๊มวันแรกที่สตาร์ทอะแล้วที่ลองสตาร์ทอะ
ครับ
ชุดหน้าไม่มีไงเราลองสตาร์ท
ไม่มีด้วยเหรอพี่
ไม่มีแต่มันสตาร์ทได้ใช้ไฟแบตอย่างเดียวไง
ครับผม
เนี่ยไม่มีมูเล่ชุดหน้าหมดเลย
เห็นของเก่าว่ามันสวยขนาดไหนอ่ะ
นี่ดีเลยไหมนี่ไปยิงนี่เราไปยิงลายมาใหม่เนี่ยแต่ความจริงเดี๋ยวพอเสร็จจริงๆจะเรียบร้อยกว่านี้อีกนะสายหัวเทียนอะไรพวกนี้มันจะตรงนี้มันจะโล่งเลย
มันต้องรอ ลงตัว
ใช่อันนี้มันต้องค่อยๆเก็บ
นี่ซื้อมาหมดแล้วนี่สายหัวเทียนเนี่ย
นะ
ทั้งหัวทั้งอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเก็บอีกทีนึงอันนี้มัน แบบทดลองก่อน เพราะสายคันเร่งเรายังไม่ทำเพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนคาบูไง
ครับผม
เอาคาบูนั้นมาอวดดีกว่าไอ้ล้อ
อะไร
เอาคาบูนั้นมาอวดดีกว่า
โอ้ ปวดอะไรอ่ะ
เอามาอวดเอามาดูเอามาดูเนี่ยเอามา
ก็หยิบมาดินั่นน่ะ
มันอยู่ไหนมั่งอ่ะ
นั่นน่ะก็อยู่บนนั้นเลยน่ะ ในถาดอ่ะ
มันต้องมีชุดซ่อมมีอะไรด้วยนะ
ก็อยู่ตรง
เนี่ยขนาดนี้เหรอ
นั่นแหละมาทั้งถาดเลยใหญ่หกอ่ะ
แล้วไม่แล้ว body คาบูมันอ่ะ
นั่นน่ะ
ตัวนี้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ คาบูเนี้ยมันซิ่งกว่าตัวนี้ยังไงรู้ไหม นี่เห็นไหม ไอเนี้ยมันเป็นเหมือนระบบโช้คเว้ย
ครับ
ไอเนี้ยมันจะไม่มีเห็นนะ มันจะโล่งๆไปเลย คาบูเหมือนติดแข็งนิดนึงอ่ะแบบว่าไม่มีระบบโช้ค โช้คนี่มันจะใช้แบบตอนเช้าตอนเครื่องเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่พวกนี้มันก็คงแบบ หนามาตั้งแต่ต้นเลยอ่ะเหมือนคาบูรถซิ่งอ่ะ ไม่มีโช้คเหมือนคาบูมอเตอร์ไซค์คาบูแต่งอ่ะมันจะแบบน้อยๆชิ้นอ่ะ เนี่ย แล้วก็ ปริมาณการแดกก็น่าจะ เยอะกว่าพวกนี้
แล้วตอนนี้ราคาน้ำมันเป็นไงพี่
ไม่เป็นไรเราเป็นรถโชว์อยู่แล้ว คือคงไม่ใช่เป็นรถแบบว่าไม่ใช่รถเดินทางแล้วคราวนี้ตอนเนี้ย
ครับผม
ก็คือขับไปเล่นๆอย่างเดียว นี่ เนี่ยคาบูแต่ว่าคาบูมันเก่า นี่ผมก็เลยสั่งชุดซ่อมมา ชุดซ่อมคาบูทั้งชุดมาไว้แล้ว เนี่ยความจริงเราใช้คาบูลูกนี้อันนี้คือบูแบบ ลองใช้เฉยๆแต่วันนี้เรามาสตาร์ทเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงลองขยับให้ดูขยับได้แล้ว
ครับผม ขยับตัวรถได้เลยพี่
ขยับได้แต่คือมันเร่งไม่ได้ไงคันเร่งเราแค่แบบล็อกสายไว้ให้มันแบบเร่งไว้แตะไว้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
พอได้พอได้พอได้
ครับผม
ผมทำไม่ได้แล้ว
เอาเหรอ เอาไหมอ่ะฟังเสียงเลยไหมอ่ะ
ครับ
สตาร์ทได้เลยไหมเหรอ
กุญแจอยู่เนี่ย ใช้กุญแจอะไรก่อนนะ
ความจริงเหมือนกูไม่ตื่นเต้นเลยใช่ป่ะเพราะว่ากูมาฟังเสียงมันแล้วเมื่อวาน
เร่งกันหนึ่งทีแล้วก็สตาร์ท
เร่งแล้วมันจะฉีดทีนึงก่อนเนี่ย
เร่งมันยังไม่สมบูรณ์
เออ เป็นไงเนียนกิ๊บ นะเห็นมันโยกไหมเห็นมันโยกไหมV8แล้วไปท้องมันจะเป็นอย่างนี้เลย นะ เดี๋ยวนี้ไปฟังท้ายรถเอากล้องไปไว้ท้ายรถดีกว่าเดี๋ยวจะเบิ้ลให้
ครับพี่ ไม่ได้ตั้งตัวตกใจเลยผม
พอได้ พอได้นะ โอเคเดี๋ยวเราพอก่อน ได้ไม่ต้องกวนชาวบ้านเยอะ อ๋อมึงต่อเข้าตัวกุญแจแล้วใช่ไหม
ก็แค่ครับชั่วคราวอ่ะ
อ๋อ
โหแต่เสียงเดินอะไรดูดีหมดเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องเซตอีกแหละความจริงอะพวก มันยังไม่สมบูรณ์สักทีเดียวหรอก
ต้องรอจำจ่ายรอขบู
นะเพราะที่เดี๋ยวต้องทำต้อง
นี่เมื่อวานเห็นป่ะ ชั่วคราวไอ้จานจ่าย
ใช่
เมื่อวานจานจ่ายใช้ไม่ได้
คือจานจ่ายเนี้ย ไส้ข้างในมันมีปัญหาเอาจริงๆเมื่อวานที่มันสตาร์ทกันน่ะสตาร์ทเป็นหลายสิบทีเลยกว่ามันจะได้เรื่องอ่ะ
ครับผม ครับ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดแล้วก็ ไอ้จานจ่ายมีปัญหานี่สรุปต้องเอาไส้จานจ่ายเนี่ยมาดูดิอันนี้คือเป็นไส้ชั่วคราวเนี่ยจากจานจ่ายอีกรุ่นหนึ่งอุ้ยเจ็ดร้อน
ครับ อุ้ย
โดนเท้ามานับอันนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้ คือไส้จานจ่ายของอีกชุดหนึ่ง
ครับ
เอามาใส่เนี่ยโยงสายออกมาไว้ข้างนอกเลย เอามายืมใช้ไปก่อนชั่วคราวใช้เพื่อสตาร์ทแต่เดี๋ยวผมสั่งจานจ่ายตัวใหม่มา
ต้องเปลี่ยนเหรอครับหรือว่าซ่อมไม่ได้แล้ว
มันเป็นแผงวงจรอ่ะแล้วเราก็รู้อยู่เรื่องวงจรเราก็ไม่ค่อยชัวร์ใช่ป่ะ
ครับ
ก็ เดี๋ยวสั่งจานจ่ายตัวใหม่มาเลยมันจะเอาไส้มาใส่ตัวนี้หรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวมันวนอีกทีนึง
เปรียบเทียบอีกทีนะครับ
ใช่เพราะผมสั่งตัวยาวมาตัวยาวมันจะสูงขึ้นมาอีกหน่อย ไม่รู้ติดอะไรหรือเปล่า
ไม่หน่อยหรอกคอก็โอ้โหพี่ส่งมาคอมันยาวยันนี่เลยนะแล้วมันขึ้นมาอีกนี่นะ
ไม่งั้นก็เดี๋ยวเอาไส้มาใส่ตัวนี้ เนี่ยมีเรื่องจานจ่ายที่ต้อง จานจ่ายกับคาบูมันต้องใส่พร้อมกันเอาง่ายๆ
ครับ
ใส่แล้วเซ็ตทีเดียวอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวรอของมาอีกทีนึง อันนี้เดี๋ยวเราไปไล่พวกสายไฟก่อนมาดูไหมสายไฟมันยังเละเทะอยู่ แต่เครื่องนี้สวยงามแล้วตอนนี้คือเครื่องนี้จบแล้ว เห็นไหมชุดมูเล่ชุดอะไรเนี่ยสวยจบหมดแล้ว
มีแอร์ยังมีแอร์ยัง
มีแล้วเหรอ
ไหนก็นั่นน่ะท่อแอร์ไม่เห็นเหรอ
แล้วไม่ถึงเปิดได้แล้วเหรอ
ยัง
อะโธ่เบื่อ นี่มาท่อแอร์เขาเดินใหม่หลบไปหมดแล้ว คือตอนนี้ห้องเครื่องนี่เท่านี้เลยนะ ห้องเครื่องขอบๆคือมันจะโล่งๆแบบนี้เลยนะไม่มีเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกะกะแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่มีสายไฟไม่มีอะไรเลยพยายามหลบหมดแล้ว
คือท่านี้ complete เลยนะครับ
ใช่เนี่ยคือระบบน้ำมันเสร็จแล้วระบบท่อเสียเสร็จแล้ว
ดูเลยของดี
สาย ไฟเสร็จแล้ว
ของดีเขาก็เอามาแอบตรงนี้ด้วยนะ
ใช่นี่มันจะมีตรงนี้มันจะเป็น
ของสำคัญเลยล่ะ
เนี่ยกล่องจุดระเบิดเนี่ย
ครับ
ถามว่าติดเครื่องได้ไหมติดได้แต่ว่าตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นตัวเร่งไฟอ่ะ
ครับผม
เหมือนเร่งให้มันแรงแล้วก็ ล็อกรอบได้ด้วย
ครับ
เพราะเครื่องคาบูความจริงมันไม่มีกล่องคุมใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าเราเร่งไปเรื่อยๆอ่ะรอบมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆวู้ไปเรื่อยๆเลย
ครับ
ไม่มีอะไรดันไม่มีอะไรดักไว้อันนี้มันก็มีตัวหมุนไง หมุนดักไว้โอเคว่าเราจะตัดรอบที่
ครับผม
7,500 8,000 7,000 อะไรเงี้ยมันหมุนปรับได้เลย
รอบได้
ใช่ อันนี้คือประโยชน์ แต่ก็ไฟมันก็จะแรงขึ้นด้วยตัวเนี้ย
ครับ
นี่เราจะฝ่ายคนเทียนนี่ก็เป็นชุดชั่วคราวนะแต่พอจริงๆเป็นชุดใหม่เดี๋ยวพอเนี่ยพอมันเริ่มลงตัวแล้วเดี๋ยวก็จะไล่เปลี่ยน โคตรหือโคตรตื่นเต้นนะกว่าจะได้ยินเสียงอะนะ เนี่ยเป็นเกมธรรมดาด้วยไปดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขับให้ดูเลย แต่ขับแบบเบาๆนะ ขับแรงไม่ได้นะ เนี่ย เห็นไหมเห็นสายไฟไหม เนี่ยคือมันทำไว้แค่ชั่วคราวไง นี่เป็นเกมธรรมดาแล้ว แต่งงๆหน่อยนะเพราะว่าถ้าจะขับเกียร์ธรรมดาปกติใช่ไหม เราก็ ไอในระบบตีนเหมือนเดิม
ครับ
คันเร่งอยู่นี่คลัตช์อยู่นี่เบรกอยู่นี่เหมือนเดิมเบรกอยู่
ครับผม
คลัตช์อยู่ซ้ายเหมือนกันแต่ต้องเปลี่ยนจาก
ครับ
มือซ้ายที่เขาเข้าเกียร์เนี่ยเป็นมือขวา เพราะเราเป็นพวงมาลัยซ้าย พวงมาลัยซ้ายเนี่ยเคยขับมาเยอะแต่ขับเกียร์ออโต้ไง
ครับผม
รถอเมริกัน
มีไงรถพี่ตั้มไงไฟเบิร์ด
กูไม่เคยขับรถมันไงใช่อันนั้นก็ฝั่งนี้เหมือนกันใช่ แล้วก็เคยขับเป็นเกียร์มืออะไรอย่างเงี้ยเกียร์ไม่ใช่เรียกเกียร์คอ แต่ไอ้อย่างเงี้ยเกียร์ธรรมดาอย่างเงี้ยยังไม่เคย แต่น่าจะไม่ได้อะไรมากเนี่ยเฮ้ยเบาะเลื่อนได้อยู่ป่ะไม่ได้ต่อสายไฟอีกแล้วก็ห่างขนาดนี้กูจะขับยังไงวะเนี่ย
บ่อเลื่อนไฟฟ้า
เลื่อน
โอ้
ด้วยเหรอพี่
ได้เลื่อนได้พี่บอกเลื่อนได้นะ
ดูคลัตช์ดิ ดูคลัตช์ดิ
ไม่ใช่บอกเลื่อนได้นะ
เหรอ ดูคลัตช์ดิ ดูดิ เบาหยองเลยดูดิ
นั่นแหละเขาการันตีว่ามาหนักถึงแหม
ดูดิ ดูดิ ดูดิเนี่ยอ่ะ เนี่ยดูดิ
โอ้โห
คลัตช์นี่แบบดูดิใช้นิ้วก้อยตีนโยกได้เลยเนี่ย โอ้โห เป็นไงช่างล้อเขาแปลง เดี๋ยวนะมันบอกเลื่อนได้ นี่วะไม่เห็นได้
บ่อไฟฟ้าหรืออะไรพี่
ไฟฟ้าอันเนี้ย
เลื่อนได้แต่ต้องเปิดสวิตช์พี่
เลื่อนไง อ๋อเปิดสวิตช์ อ๋อนี่ไง
อย่าเปิดน้ำพัดลมมันติดอยู่พี่
เดี๋ยวขออีกทีพี่
อะไรอ่ะ
เลื่อนบ่อพี่
เนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่ ไอ้ล้อ ไอ้ตัวเนี้ย
นะ
ตอนแรกมันเปิดไม่ได้หรือไม่อะไรวะทำไมกูดึงไม่ออกวะ หรือมันแข็งเฉยๆ
ใช่เนี่ยมีที่จุดบุหรี่นะผมทำไปแล้วมีที่บอกแบตด้วย อันนั้นเกณฑ์ความร้อน
อันนี้ความร้อน
เนี่ยบอกแบต
อันนี้แอร์เหรอ
ไม่ใช่อันนั้น thermo เฉยไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
อุณหภูมิ
ใช่
สับเกียร์คล่องยังพี่
ยังไม่ได้ลองเลยว่ะแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละ น่าจะไม่ยากนะ ไม่หรอกแต่พูดจริงว่าเราก็คงไม่ได้ไปสับแบบ รถแข่งอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยเราก็คงขับแบบว่าเอาแค่อรรถรสอ่ะ มันคงรถคงแบบมีแต่ท้อกับวื้นวื้นวื้นเฉยๆอ่ะ
อย่าหวังว่าเราจะทำแบบพี่ดอมนะครับ
มันไม่มีทางหรอกไอ้แบบนั้นอ่ะ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
ออกตัวยกล้อ
ไอ้อย่างนั้นมันอยู่ที่ช่วงล่างที่อะไรหลายๆอย่างด้วยสภาพยางด้วยโอ้โหยางนี่แข็งเป็นหินเลย เต็มที่แล้วก็เหยียบเล่นๆเหมือนตอนคายยัดอะเหยียบวื่นวื่นพอแล้วไม่ต้องไปกดแช่ๆยาวๆนะ 1 2 3 4 5ถอยหลัง มึงลองแลกเกียร์เขาได้ครบปกติเลยฮะ
ไม่ได้เลื่อนไปไหนก็เลื่อนไปเนี่ย เลื่อนออกไปเนี่ย
เลื่อนเลยดีกว่าว่ะปิดฝาโปรงเลยดีกว่าเหรอ
แต่มันต้องเร่งนิดนึงก่อน
นี่ เกียร์ธรรมดาจะมึนๆหน่อย
โอ้โหความสั่นของมันนะพี่
ใช่ เฮ้ยแต่ขี่ไม่ยากขี่ไม่ยาก อยากลองถนนใหญ่เหมือนกันนะไอ้ไม่ใช่ถนนใหญ่ถนนข้างหน้าเรียบๆอ่ะแต่ก็ยังไม่กล้า
ครับ
เพราะมันยังไม่ได้ต่อเนี่ยอุณหภูมิวัดอุณหภูมิอะไรยังไม่ได้ต่อเลย โอเคเราเลื่อนรถครั้งแรกแล้วลองในซอยไปช้าๆไปก่อน
โอ้แต่เสียงมันคนละเรื่องเลยพี่
เราก็ไม่กล้าไปเร่งคันเร่งเยอะไงเดี๋ยวเสียงแม่งดังคนเขาด่าเอาแต่พอไม่เร่งแม่งดับ
แต่คือสตาร์ทติดโชว์เดียวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เริ่มจริงๆคาบูพวกนี้มันเหมือนคาบูระบบเดียวกับฮาร์เลย์เว้ย
ครับ
คือมึงเหยียบคันเร่งทีนึงปุ๊บเนี่ยมันจะฉีดน้ำมันคือถ้าใครมาเหยียบคันเร่งรัวๆมึงเล่นๆนะมึงตีขาเลยรถมึงน้ำมันท่วมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องฉีดน้ำมันล่อทีนึงก่อนอะถึงจะสตาร์ทอะ ถ้ามันเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะสมมติจะดับจะสตาร์ทใช่ไหมเราเหยียบล่อทีนึงก่อนแล้วค่อยสตาร์ท เนี่ยมันก็จะติดขึ้นมา คือถ้าไม่มีน้ำมันล่อนะสตาร์ทแล้วมันติดยาก
นี่ต้องเข้าใจรถหน่อยนะครับ
อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับมันหน่อย โอ้โหคลัตช์เขาก็ทำไอ้เลาะทำไว้นิ่มมากอ่ะ เราก็ไม่กล้าปล่อยคลัตช์เยอะ ความจริงไอ้เลาะมันน่าจะถอดแล้วพวกนี้มาล้างให้กูหน่อยเนอะดูดิ ดูดิ คือแบบไหนๆมันถอดแล้วแทนที่มันจะล้างให้กูหน่อยดูดิ เนี่ย
โอ้นี่ถอดจะนี่เลยผมเพิ่งสังเกตพี่
เอานี่ถอดเรามาทำพวกไอ้เลาะเอามาทำพวกเกน้ำมันอะไรอย่างงี้หมดเลยเว้ย
ครับ
เกน้ำมันวัดความเร็ววัดรอบอะไรเนี่ยไอ้เลาะมันจะต่อให้ครบหมดเลยนะ คือขึ้นหมด
โอ้นี่เขาโชว์งานของจริงเลยเนี่ย
ใช่ แต่เดี๋ยวกูแอบถอดมาล้างเองดีกว่ามั้งเนี่ยถ้ามึงไม่ล้างกูล้างให้ก็ได้เนี่ยถ้ามึงปล่อยมันสกปรกขนาดนี้เนี่ย ถูกใจวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่
20แล้วพี่หรือ21ครับผม
20เดือนอะไรมีนา
ครับผม
นะ ประมาณวันที่20ประมาณวันที่20มีนาเราสตาร์ทติดแล้ว
ท่าเดิมดิท่าเดิมดิพี่
ถ้าเดิม
หมายถึงเอาตูดไปข้างหน้าเข้ามา
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวขอลงก่อนแล้วกันพี่ เอาเปิดไงเนี่ย
เปิดเหมือนเดิมเปิดเหมือนเดิม นะเราเล่นรถอย่างนี้เราก็ต้องทำใจนะ อย่างบางที ถ้าจอดก็ ไม่มีเบรกมือใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องยอมยัดเกียร์ไว้แต่เวลามาสตาร์ทต้องไม่ลืมเพราะไม่งั้นสตาร์ทปุ๊บรถจะพุ่งไปข้างหน้า
ครับผม
นี่แหละความจริงวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากหรอกวันนี้ก็จะมาอัปเดตไง
ครับผม
มาอัปเดตดูว่าวันนั้นร้านออกจากร้านท่อวันที่อะไรวัน
หนึ่งหรือเปล่าครับ
ที่ 1แบบสิ้นเดือนอ่ะ
ครับผม
ไม่ก็ต้นเดือนมีนาเนี่ยแหละใช่ไหม
ครับผม
นี่วันที่อะไหร20 ก็ทีซะ20
ครับ
วัน20 วันเราได้ยินเสียงแล้ว
ครับ
ได้ยินเสียง แต่ก็ยังเหลือรายละเอียดที่ต้องเก็บอีกพอสมควร
ครับผม แต่ถือว่าคืบหน้าเยอะเลยนะพี่เครื่องติดแล้วเนี่ย
คืบหน้าเยอะก็คือจริงๆเราต้องมาถ่ายวันนี้เพราะว่าเห็นสายไฟในรถใช่ไหม
ครับ
คือถ้าเกิดเริ่มรื้อสายไฟย้ำปลั๊กย้ำอะไรแล้วอะทำกล่องฟิล์มทำอะไรอะช่วงนั้นน่ะมันจะถ่ายไม่ได้อีกหลายวันไงอีกเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยช่วงทำสายไฟอะก็เลยรีบมาถ่ายเก็บไว้ก่อน
ครับผม
นั่นแหละเดี๋ยวก็ไม่มีฟุตลงแค่นั้นแหละก็ไม่มีคลิปลง เนี่ยถือว่าใช้ได้นะ
ครับผม
Mopar ของผม ถือว่าทำสำเร็จ ที่บ้านนี่เตรียมที่ไปแล้วนะทำเป็นห้องนะ ห้องจอดเนี่ยอยู่ในตัวบ้านเลยแล้วเดี๋ยวผมทำเก้าอี้นะเก้าอี้แต่คือไม่ใช่เก้าอี้เตี้ยๆนะต้องเก้าอี้สูงนิดนึงเพราะเวลาสูงปุ๊บจะได้มองนั่งมองเครื่องได้เลย
ครับผม
คิดไปแล้ว เก้าอี้คล้ายๆกระไดอะกระไดขึ้นไปสักสองสามขั้นแล้วก็เพราะเวลายืนมองเฉยๆมันนานๆมันเมื่อยไง
ครับ
เราจะได้นั่งมองอยู่ที่บ้านได้เลย นี่แหละ EP นี้ความจริงไม่มีอะไรมากจริงๆแล้วอัปเดตรถเรา แล้วเดี๋ยวมันอาจจะต้องมาอัปเดตทีตอน
ไล่ระบบอย่างเงี้ยเหรอครับ
ระบบเสร็จแล้วเลยดีกว่าหมายถึงแบบลองขับกลับบ้านได้เลยอ่ะ
ครับ
แบบว่าขับได้มีแอร์ไม่ดับไม่อะไรอย่างนี้แล้วอ่ะ
ครับผม
อันนี้มันแบบเหมือนล็อกมันก็ล็อกคันเร่งไว้ให้นิดนึงไง
ครับ
แต่พอเหยียบมันเหยียบยากมันเลยดับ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 อย่างเงี้ย
โอ้โหแต่เครื่องติดเนี่ยสุดยอดเลยนะครับพี่
แต่คือตอนนี้มันแต่มันดับอีกทีมันก็สตาร์ทติดมันรอดได้แหละ
ครับผม
เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงก็คือตอนเสร็จเลยระบบ
ต้องรอของอีก
ไอ้ของกูสั่งมาเครื่องบินเลยมึงไม่ต้องกลัวหรอกเร็ว มึงทำได้เลย อาจารย์จ่ายผมสั่งมาผมให้มานั่งเครื่องมาเลยเพื่อความรวดเร็วเต็มที่ก็สัก2 อาทิตย์
โอ้โหแล้วเสียงท่อก็แบบสุดๆเลยนะครับ
2-3 อาทิตย์ไม่เกิน ใช่อันนี้ก็เอาเราทำท่อไว้เอาใจป้าข้างบ้านอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วถ้าเกิดถอยออกจากซอยบ้านมาแล้วมัวแต่ดับอย่างนี้นะมึงเจอป้าฆ่าแน่ เราต้องสตาร์ทแล้วก็ออกแบบวืดยาวๆไปเลยจะได้ป้าจะได้สบายใจหน่อย อันนี้แหละโอเค EP นี้ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้รออัปเดตที่ตอนเสร็จเลยวันนี้เท่าไหร่
ครับผม
20เดี๋ยวมาดูกันว่า เก็บรายละเอียดอีกกี่นานนี่ถ่ายหน้าช่างไว้ด้วย
ครับผม
นี่เลาะ V8 เลาะ V8 ตอนนี้เราทำแต่ V8 แล้ว
EP นี้เราแค่นี้เลยนะพี่
เอาแค่นี้เลยเราอัปเดตรถเฉยๆ
<laughs> ครับผม
กูอยากมาดูรถด้วยแหละ ลูกร้องไห้ยังมากันเลย ตอนแรกบอกแล้วให้ส่งลูกสาวไปจูนกล่องเดี๋ยวก็เหมือนกันลูกสาวนี่ก็เหมือนกันลูกสาวกูก็เหมือนกันวันนี้บากูเป็นไงได้ไหมนี่ร่างร้องไห้อยู่บนรถนี่
ใช่เหรอ
ร้องไห้เลยไม่ยอมมา ร้องไห้แต่หน้าบ้าน ไม่ไปไม่ไป ให้ทำไงแม่ไม่อยู่